ขุมพลังข้าวโอ๊ต บ้านครูหญิง โอ้ ถึงแล้ว ข้ามาขอพบท่านหัวหน้านัดประคันลาดนุ้ยหน่อยได้ไหมครับ เอาได้ฮะ เรียนเชิญข้างหลังเลยนะครับ ชอบด้านหลังครับ โอ้ ขอบคุณมาก อดินแบงครับ ท่านมีอะไรจะแจ้งหรือ โอ้ ข้าจะมาแจ้งท่านว่า ตอนนี้กิตติชนกับโอ๊ตนั้นเขาได้เสียกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เออท่านมีคลิปไหม ข้าอยากดูคลิปนั้นจะจะเหลือเกินนะ เออคลิปนั้นอยู่ที่เจ๊หญิงแล้วยังไงท่านก็ไปหาเองนะ